ในเรื่องราวความรักของแต่ละลัคนาราศีก็จะมีเรื่องราวขององค์ประกอบดวงดาว องค์ประกอบของธาตุต่างๆ เรียกองค์ประกอบธรรมชาติ ที่จะมีผลกระทบ ทำให้รูปแบบความรักหรือเนื้อหาความรักของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป การทำนายการพยากรณ์ในครั้งนี้ จึงนำข้อแตกต่างของแต่ละลัคนาราศี มาพยากรณ์และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของความรักของทุกๆคนได้โดยตลอด เพราะมันจะเป็นพื้นฐานในเนื้อดวงของแต่ละบุคคล จะพูดครอบคลุมตั้งแต่จุดเด่นและเสน่ห์ของแต่ละลัคนาราศี สถานที่ที่มีโอกาสที่จะพบความรัก ลักษณะของเนื้อคู่นะว่าเป็นอย่างไร แล้วเมื่อพบเนื้อคู่แล้วจะมีวิธีการ รักษา ความรักนั้นนะครับ ให้ยืดยาว เพราะระหว่างทางความรักของแต่ละบุคคลอาจจะมีอุปสรรค จะได้รู้เท่าทันและป้องกันบริหารเรื่องของความรักแต่ละราศีได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต และให้ทุกๆคนนั้นได้รับประโยชน์นี้ไปพร้อมๆกันด้วย เริ่มจากจุดเด่นที่จะนำมาเป็นเสน่ห์เสริมตัว ข้อที่1เลยของชาวลัคนาราศีเมษ คือ ความขยันนะ ความขยันของลัคนาราศีเมษเนี่ยไม่ว่าใครเขาจะมองเราว่า เดี๋ยวนอนเดี๋ยวอะไรบ้างพักผ่อนเยอะบ้าง ก็ช่างเขา แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วนะครับของตัวลัคนาราศีเมษเอง มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่จะกระทำงานนะครับทำงานทำกิจการเป็นเจ้าของโปรเจกต์คิดทำนู่นทำนี่เริ่มต้น แล้วคิดแล้วลงมือทำด้วยนะไม่ใช่ว่าคิดแล้วไม่ยอมลงมือทำโดยส่วนมากแล้วคิดแล้วลงมือทำโดยทันที นี่ก็คือข้อเด่นเพราะฉะนั้นในข้อนี้ปุ๊บใครเห็นปุ๊บโอ้โหคนนี้เขาขยันนี่เขาหาช่องทางหาโอกาสในชีวิตได้ แสดงว่าเดี๋ยวอนาคตนั้น จะต้องสามารถมีความมั่นคงในชีวิตให้กับคนรักได้นี่ก็คือเสน่ห์ข้อที่1และ ข้อที่2เป็นผู้ที่เอาตัวรอดได้ในทุกๆสถานการณ์ในวิกฤตทุกๆอย่าง เพราะอะไร เพราะว่าลัคนาราศีเมษเองเป็นคนที่ อ่อนไหวนะ ระแวดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมตลอดเวลา จะคอยรับรู้นะว่าเหตุการณ์ใดที่จะเกิดวิกฤตในชีวิตแล้วดังนั้นลัคนาราศีเมษจะสามารถ หาช่องทางนะครับเพราะเขาเป็นคนเริ่มต้นหลายๆอย่างอย่างที่บอกในข้อแรกจะหาช่องทางที่จะเอาตัวรอดได้ ข้อที่3ลัคนาราศีเมษ ชอบออกกำลังกายนะครับ ใครที่เกิดในลัคนาราศีเมษเนี่ยเดี๋ยวตื่นตัวตลอดเวลาเพราะเป็นดาว ลัคนาราศีธาตุไฟต้นธาตุใช่ไหมมีความตื่นตัวตลอดเวลามีความแอคทีฟเมื่อออกกำลังกายปุ๊บกลายเป็นอะไรร่างกายดีรูปร่างดีนะครับมีความเซ็กซี่หล่อสวยอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ โดยพื้นฐาน องค์ประกอบของธาตุเดิม ดังนั้นแล้วถ้าลัคนาราศีเมษเป็นนักออกกำลังกายด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ว่ามีเสน่ห์ดูเก๋ดูเท่ไป แถมยังเหมาะกับธาตุดาวนะครับธาตุดวง ของลัคนาเมษเองด้วย 4 ถ้าสิ่งไหนที่เขาตั้งมั่นแล้วนะครับเขาจะมุ่งมั่น ลุยนะครับเต็มที่เชื่อมั่นในตัวเองนี่เห็นไหมนี่คือข้อดีเพราะนั้นลัคนาราศีเมษอย่าขาดความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเองลุยไปจนกว่าจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ข้อต่อไปข้อ5ใจกว้างนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายนะใจกว้างบางทีบางลัคนาหลายๆลัคนาเนี่ย เกิดมาเป็นผู้หญิง นะคิดว่าตัวเองต้องเป็นแต่ฝ่ายรับไงแต่เมษนี่ไม่ใช่ใจกว้างใจถึงกล้าได้กล้าเสียกล้าลุย อยากจะให้แชร์ฉันก็แชร์จะแฟร์ฉันก็แฟร์อยากให้ฉันจ่ายให้ฉันก็จ่ายให้นี่กล้าได้ใจถึงด้วยนะทั้งหญิงทั้งชายนี่ก็เลยเป็นความเท่เลยนะครับของตัวเมษที่มีขึ้นมา และข้อสุดท้ายนะความกล้าได้กล้าเสียกล้าลุยของเขาเนี่ยนะครับ เฉพาะผู้ชายนะถึงจะดีนะ เป็นเหมือนหน่วยปกป้องนะครับเป็นเหมือนหน่วยปกป้องคนรักเห็นไหมเป็นพระเอกเลยแบบนี้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็กล้าได้กล้าเสียกล้าลุยแต่นี้เบรกไว้หน่อยนะเบรกไว้หน่อยนะเพราะฉะนั้นข้อ6นี้ถือว่าเป็นข้อดีของฝ่ายชายแล้วกัน สามารถปกป้องคนรักแล้วก็รักเพื่อนปกป้องคนรอบข้างได้เห็นไหม นี่ก็คือข้อดี ทำแบบนี้ได้ครบจะมีเสน่ห์ในตัวเกิดขึ้น การแต่งหน้านะก็เน้นตรงสันจมูกหน่อยให้โดดเด่นขึ้นมานะครับตรงนี้แหละจะเสริมเสน่ห์ให้กับ ชาวเมษหลายๆคนได้เลย โดยพื้นฐานนะครับก็จะขาดการทำให้ จุดเด่นคือทั้งใบหน้าแหละนะครับของเมษเนี่ยจะทั้งใบหน้าเลยนะทำให้มันสวยเด่นขึ้นมาแต่ก็เน้นจมูกขึ้นมาเพิ่มเท่านั้นเอง ก็จะทำให้เสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะออกจากบ้านก็อย่าหน้าจืดนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับที่ลัคนาราศีเมษมีแนวโน้มมีโอกาสที่จะพบเจอ คนรักหรือว่าพบเจอคนที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ ผมก็จะใช้หลักของตัวนิสัยของลัคนาราศีเมษประกอบกับ เกณฑ์ของสถานที่ที่ลัคนาราศีเมษไปแล้วเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งดีหรือว่าเป็นสิ่งที่จะเกื้อหนุนดวงชะตาให้ดีเกิดขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยด้วยหลักเหตุผล2ประการนี้อาศัยหลักดวงดาวของโหราศาสตร์ด้วย สถานที่ที่ลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ดีที่จะพบเจอก็คือตามสถานที่ที่มี ฝูงชนเยอะๆนะครับ ฝูงชนเยอะๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสถานที่นั้นแบบมีคนไป พลุกพล่านอะไรอย่างนั้นไม่ใช่ แต่ฝูงชนเยอะๆคือไปทำกิจกรรมในรูปแบบเดียวกัน ไปร่วมสังสรรค์กัน ยกตัวอย่างคนที่จะไปดูงานคอนเสิร์ตแบบนี้ ก็คือมีจุดประสงค์เดียวกันคือไปดูงานคอนเสิร์ต พอลัคนาราศีเมษนั้นไปนะครับในงานคอนเสิร์ตต่างๆก็จะเป็นจุดเด่นอยู่แล้วพอลัคนาราศีเมษเนี่ย เป็นคนที่แต่งตัวโดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กล้าเปิดเผย โดยมากเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ที่จะรูปร่างดีนะก็เลยนำเสน่ห์ของร่างกายนั้นมาเปิดเผยมาโชว์บ้างอะไรบ้างมันก็เป็นแรงดึงดูดให้กับเพศตรงข้ามนั้นเข้ามา การที่ไปอย่างงานคอนเสิร์ตงานประชุมนะคือไปทำกิจกรรมอย่างแบบเดียวกันแต่ไม่ใช่แบบอย่างห้างสรรพสินค้านะคือเดินคนเดินทั่วไปไปมาอันนั้นก็คือต่างคนต่างมีจุดประสงค์หลายๆอย่าง แต่กรณีนี้เนี่ยคือไปงานเดียวกัน ไปทำกิจกรรมร่วมกันบางทีไม่ต้องคนเยอะมากก็ได้แค่ไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยไปปีนเขานะไปปีนเขาไปกับเพื่อนเป็นกลุ่มๆ พอไปอยู่กับเพื่อนเป็นกลุ่มๆปุ๊บเราเด่นขึ้นมาไงนะครับพอเราเด่นขึ้นมาปุ๊บ ก็เลยเป็นที่ดึงดูดของคนเข้ามา เลยจึงเป็นหลักเหตุผลว่าโอเคงานที่มีการสังสรรค์นะครับงานแฟร์ต่างๆสถานที่ออกกำลังกายนะมีจุดประสงค์เดียวกันคือไปออกกำลังกายแล้วก็เด่นขึ้นมาอีกนะ เป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมนะไปงานแต่งก็ได้พบคู่เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ ไปงาน meeting นะครับงานประชุมศิษย์เก่างานโรงเรียน สถานฟิตเนส ขึ้นภูนะครับเดินปีนเขาไปดูพระอาทิตย์ตกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ดูหมอกยามเช้านะครับแต่ต้องไปเป็นกลุ่มไปเป็นคณะพอไปอยู่ภายในกลุ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด่นขึ้นมาเองในลักษณะแบบนี้แต่ถ้าไปเดี่ยวๆไปคนเดียวนะครับ จะไม่ค่อยเด่นมากจึงต้องไป กับกลุ่มเพื่อนด้วยนะครับไปกลุ่มเพื่อนไปงานต่างๆแบบนี้น่ะ เลยเป็นเกณฑ์ที่จะทำให้เกิดความรักหรือเป็นสถานที่พบรักได้นั่นเอง ลักษณะคู่แท้ของชาวลัคนาราศีเมษ ข้อแรกเลยนะครับ เขาจะต้องเป็นคนที่มีความโรแมนติก จะต้องมีบางโมเมนต์นะครับที่เขาแสดงออกในเรื่องของความอ่อนไหวให้เราเห็นนะมีจินตนาการแบบ จินตนาการไปได้อย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นเรื่องง่ายๆก่อนดูหนังเกาหลี ฟินจิกหมอนนะฟินจิกหมอนพระเอกนางเอกมาโอ้โหฟินแล้วนะอารมณ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตนะคือข้อที่ดีข้อที่1แล้ว มีจินตนาการนะครับ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนที่อ่อนแอนะแค่บางครั้งอ่อนไหวในเรื่องของในบางอารมณ์นะอ่อนไหวเฉยๆแต่ไม่ได้แบบอ่อนแอนะอันนี้ก็คือข้อแรกนะในเรื่องของคู่แท้ จากนั้นนะครับข้อที่2เราก็ต้องคอยสังเกตเขาด้วยว่า เขาเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครเลย เรียกว่าเถนตรงก็ได้นะครับไม่ชอบเห็นใครถูกเอาเปรียบด้วยไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ไม่ชอบเห็นใครถูกเอาเปรียบและยังรวมถึงการที่ไม่ต้องการให้ใครมาข่มเหงหรือว่ามาเอาเปรียบในเรื่องราวต่างๆของตัวเขายิ่งตัวเราเนี่ยโดยเฉพาะนะครับ ให้สมมติให้เงินไป100ไปซื้อของ ของราคา99 1 บาทนั้นคุณต้องเอามาทอนนะต้องเอามาทอนให้เขาด้วยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะสังเกตเขาได้แต่เขาก็มีน้ำใจนะครับไม่ใช่เป็นคนไม่มีน้ำใจว่าโอ้แค่1 บาทไม่คืนฉันอะไรไม่ใช่ ถ้าเขาอยากจะซื้ออะไรให้เขาซื้อให้เต็มที่เต็มร้อยรักใครแล้วก็รักจริงแล้วก็ทุ่มเทด้วย ต่อมานะครับข้อที่3เป็นคนที่สุภาพ มีบุคลิกสุภาพน่าทะนุถนอมอ่อนโยนดูหวานหวานดูใสๆในลักษณะแบบนี้แต่ทีนี้การแต่งตัวเนี่ยมันอยู่ที่ว่า สภาพแวดล้อมการทำงานเขาเป็นอย่างไรไงบางทีก็ต้องปรับจูนไปตามนั้นด้วยแต่ จะมีโมเมนต์มีมุมหวานมีมุมสุภาพเนี่ยอันนี้เป็นหลักๆในดวงอยู่แล้ว ในบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นฝ่ายหญิงเนี่ยชอบเป็นผู้ถูกปกป้องนะชอบเป็นผู้ถูกปกป้องแต่ความจริงไม่ได้อ่อนแอจะต้องถูกปกป้องหรอกแค่เป็นอารมณ์หนึ่งนะครับอยากให้คนรักมาดูแลบ้างมาปกป้องบ้าง แค่นั้นแหละก็จะมีความสุขและ ข้อที่4มีศิลปะนะครับก็เรียกว่ามีจิตวิญญาณ ของความเป็นศิลปะมีจิตวิญญาณของการมโนของจินตนาการนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นคนชอบในเรื่องของงานศิลปะได้ด้วยในบางบุคคล ชอบของที่มีดีไซน์นะมีดีไซน์หน่อยอะไรประมาณนั้น แล้วก็ข้อต่อไปนะครับ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยชอบคนดีแต่ไม่ได้ชอบคนเรียบร้อยฝ่ายชายก็ไปชอบ เนื้อคู่ที่จะ แบบ เปรี้ยวหน่อยนะไม่ใช่ชอบผู้หญิงจืดชอบผู้หญิงเปรี้ยว เพราะนั้นน่ะเนื้อคู่ของคุณลัคนาราศีเมษนะจะต้องมี ชอบในลักษณะนี้แต่แค่พฤติกรรมการแสดงออกนั้นคนละอย่างกัน กับสิ่งที่ต้องการเข้ามานะครับก็เลยเป็นว่าหาจุดเติมเต็ม ตัวเองหวานเกินไงต้องการเอาเปรี้ยวมาตัดเลี่ยนหน่อยนะครับจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ ข้อต่อไปนะครับ วาจาอ่อนหวานนะ พูดจาอ่อนหวานพูดจาสุภาพ บางครั้งเจ้าบทเจ้ากลอนแบบนี้ก็ได้ชอบเสียงดนตรีชอบบรรยากาศดีๆลองใช้หลักประมาณนี้สังเกตกันดูนะครับ เอาแล้วนะครับครบแล้วทั้งเรื่องของจุดเด่นที่ดึงมาเป็นเสน่ห์สถานที่ที่มีโอกาสพบรักและวิธีการสังเกตลักษณะเนื้อคู่ถัดไปเราจะบริหารความรักอย่างไรให้ยืนยาว แนวโน้มปัญหาอุปสรรคที่จะมีเกณฑ์พบเจอจะมีอะไรบ้างจะได้ระมัดระวังได้ถูกพบกันในคลิป EP 2 ครับ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญได้กล่าวไว้ว่าบุญคือความสบายใจ ก่อนทำก็สบายใจ ขณะทำก็สบายใจ ทำแล้วก็สบายใจ คิดถึงทีไรสบายใจทุกที ก็ขอให้ทุกๆคนนั้นมีรักแล้วสุขใจสบายใจเช่นเดียวกันด้วยครับ